วางเฉยๆไม่จอดที เดี๋ยวจะมาอีกที
ตรงตรงนั้น
ได้ไปบางที
ตอนนี้หนูก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วใช่ไหมคะอยากเจาะหูเลยใช่ไหมคะ
สวย
ตัวสิไม่ว่า
หนูว่าหนูว่าสีดำๆมาสวย
กลัวไหมคะพี่มุกกลัวไหมคะ
ไม่เหลือ
ตอนนี้นะคะ พี่ไข่มุกกำลังเลือกนะคะต่างหู ช่างเจาะหูนี่ไม่ใครไม่ใช่ใครนะคะ เป็นคุณอาของไข่มุกเองค่ะ
ว้าวไม่ปวดท้อง
แป๊บเดียวลูกกลัวอะไรอะคะ อยากสวยต้องอดทนนะคะ ถึงจะมีความกลัวก็ตาม กลัว ตอนนี้นะคะ ช่างกำลังใช้น้ำแข็งประคบที่หูนะคะ เพื่อให้เกิดความชานะคะ
เพราะหนูเป็นคนดักแด้
แป๊บเดียวลูกเหมือนมดกัด
แต่ตอนนี้แอลกอฮอล์หกใส่โทรศัพท์
แต่ซับ
ตอนนี้เนาะอ่า เมื่อกี้ใช้ยาหม่องนะคะ ไปรอบนึงแล้ว แล้วตอนนี้กำลังใช้น้ำแข็งนะคะ
เย็น
คลึง
เย็น โอ้ยมือชาตาย
เป็นอะไร
เจ็บไหมน้องเจ็บไหมลูกฝั่งนู้นเจ็บไหม ฝั่งนู้นยังเจ็บอยู่เหรอ
อ่า ตอนนี้ก็ใช้น้ำแข็งคลึงๆนะ
ไม่ทุกคนต้องมาลุม
จะได้ชาแล้วก็ตอนเจาะจะได้ไม่เจ็บ
ถ้าเป็นหนูก็คง
อันด้านไหนปากกา
I don't know
กำลังใจเยอะมากเลยนะต้องขอบอกโอ้โหคนลุมกันเป็นสิบ
เบียร์
Dear
เอาไปรุดมาไม้ไปรุดรุดไม้ที
จอปาก
ดูที่เท่ากันไหมก่อน
กำลังใจโอ้โหกำลังใจกำลังใจเพียบอื้อหือ
วางเฉยๆไม่จอดที เดี๋ยวจะมาอีกที
ตรงนั้นคือไม่เจ็บ
มันมันมัน
แค่มัด
รวดเร็วมากนะคะ ช่างอื้อหือ
คือแบบมันเหมือนมันดูแบบ
จอดได้
เฮ้ยหนูอยากเอาแบบหนีบหนีบแบบ
ต้องเอาต้องเอาไอ้นั่นที่เป็นหลอดใสๆอ่ะเสียบไว้
อุ้ยไปชักกระเป๋า
ไม่ให้ใส่
ต้องบอกนะคะว่า ต้องบอกนะคะ อาชานี่คือเป็นช่างเจาะหูเก่านะคะ อะไรนะ เจาะสะดือ เจาะหู เจาะจมูกนะคะ ได้หมดนะคะ
เอาดาเอาไปกิน
ขอบพี่มุกค่ะขอบคุณอาชาหรือยัง
แบบหนีบอะเอ้ยแบบหนีบอะ